กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็นี่อยู่กับ Vulcan ของท่านผู้จัดการนะครับ Vulcan 650มาทำอะไรเนี่ยท่านผู้จัดการได้สั่งของตรงนี้มาเนาะ ให้ดูกัน น่าจะเป็นท่อนะครับเดี๋ยวให้ผู้จัดการแกะให้ดูก่อนว่าข้างในมันเป็นยังไง สั่งมาเท่าไหร่ ของยี่ห้ออะไร เขียนว่าโยชินะ ตัวนี้สั่งมาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้1,400รวมค่าส่งมาแล้วมัน
1,400 กว่าบาท
1,400กว่าบาท1,440กว่าบาทนะ
ถ้ารวมค่าส่งก็1,500หรือเปล่าครับเนี่ย
ครับประมาณนั้นนะ1,500
ดูข้างในกันครับ1,440 50 บาทนะครับ ดูข้างในมันได้อะไรบ้าง อ๋อตัวนี้ได้ เป็นสายของ โอ้นี่ตัวนี้ มาดู
แพ็คอย่างนี้มีโฟมมาด้วยโฟมมาก
แพ็คมาอย่างดีเลยวะ สั่งจากไหนครับนี่
Shopee ครับ Shopee
อ๋อในเว็บ Shopee เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Shopee ครับแพ็คใส่โฟมมาด้วยนะ
โอ้กันอย่างดีเลยวะ
ดีกว่า
ดีกว่าตัวนู้นเนาะ
ตัวแรก
ตัวนู้นโอ้โหใบใหญ่วะ ตัวนี้ใบ18ใช่ไหมครับ
18
ลองแกะดูข้างในโอ้สวยว่ะ
คิดว่าใบเล็กใบเดิมมันเล็กเกินไปก็เลยลองดู
อันนี้ก็18เหมือนกันนะครับแต่มันไม่อ้วน ตัวนี้มันจะอ้วนกว่า
มีเดียวครับ
โอ้โหสวยว่ะ ใบเบลเลอร์เลยอ่ะ <laughs> ถ้าใส่รถผมมันก็จะสวยอะ ใบเบลเลอร์เลยดูเดี๋ยวจับแต่เทียบกับอันเก่าเนาะ ป๊าด ผู้อ้วนแห้งเดี๋ยว <laughs> โอเคเดี๋ยวมันดูคอเนี่ยมันเป็นคออะไรตัวนี้ นี่ตัวนี้จะเป็นคอ2 นิ้ว อ๋อตัวนี้ เดี๋ยว ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ โอ้น่าจะสุบใส่ได้เลยโอเคเข้าใจแล้วได้แล้วครับโอเคตัวนี้เผื่อเขาเผื่อให้เราอยากไปทำเป็นแบบ2แล้วมา1ไงครับเหลือ1อย่างเงี้ยก็โอเค เดี๋ยวเราไปถอดกันก่อนนะครับถอดตัวเดิมออกก่อนแล้วมาฟังเสียงกันเนาะ แต่มันน่าจะเสียงดังนุ่มกว่าเดิมนะ มีจุกลดเสียงด้วยข้างใน
นี่ครับมี
นี่ตรงนี้ นี่ครับเดี๋ยวมาฟังตรงใส่ตอนใส่จุกกับถอดจุกด้วยนะครับนะ ไป ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมาลองฟังเสียงตอนที่มีจุกลดเสียงก่อนนะครับผม ว่าจะประมาณไหนเดี๋ยวให้ท่านผู้จัดการกัน โอ้ขนาดมีจุกลดเสียงยังดังอยู่เนาะ แต่ดังพออยู่นะครับเนาะ
เบา
เบาอยู่
เบากว่าเดิม
เบากว่าเดิมใช่ไหมครับ โอ้สวยว่ะ เร่งนิดนึงได้ไหมครับเร่ง เอาเครื่องมาเร่งเลย รบกวนแถวนี้ก่อน <laughs> นี่ครับทรงก็จะประมาณนี้ สวยดีนะ นี่ครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ คือตัวนี้ผมว่าเสียงมันก็ดังนะท่อโยชิตัวเนี้ยถ้ามี จุกแล้วเสียงตัวเนี้ย โอ้โห ออกมาเป็นลูกๆเลย โอเคคลิปนี้ยังไงรอติดตามตอนต่อไปนะครับคลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ